ไอ้มีนไม่รู้แหละ ถ้าทิ้งเพื่อนกู
เออ มึงมันเมาไปทั่ว
หน้าน้องเขาดีนะ
ไปบอกแก้วนะ
หว่าไม่ทัน
บอกแก้วนะบอกแก้วนี่ครับเป็นพยานครับ
ก็ถ้ามึงเลิกไอ้มิ้นเลิกคบกับไอ้ไม้ยังดีเขาน่าเชื่อถือ
ฮะอะไรนะ
บอกว่าถ้าไอ้มิ้นเลิกคบกับไอ้ไม้อะเขาจะเชื่อถือไอ้มิ้นมากกว่านี้
เกี่ยวอะไร
เขาบอกมึงหม้อ
แหม พรุ่งนี้ผมจะเป็นพิธีกรเอง อะไรนะ เป็นพิธีกร พิธีกรไม่ได้ยินว่าที่บังกร
เอาสิพิธีกรเอา
อะไรคนตีกลอง
วันนี้พบกับผมพิธีกรอีก
เงาเสียงดีกว่า
เงาเสียง หน้าตากูก็ดีมึงจะต้องใช้เงาเสียงกูอีกเลยไม่ต้องใช้แล้ว
ตกลงจะเอาอะไรไหมเนี่ย ตกลงจะเอาสแลนไหมไป
หน้าตาก็ดีแต่ไม่มีใครเอา <laughs> โดนเลย
อยู่ใต้บันไดเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ประมาณ
นี่จบลูกเสือมา แน่หนึ่ง
เรียกว่าหักคอไก่
เป็ดไม่กินไก่
หักคอหมู
ไม้ไผ่เราดีเราถือเรื่อย
เฮ้ยเราตัดเอง
โอ้โห
ภารกิจมันเป็นงานของผู้หญิง เราตัดเอง
ถือก่อนแป๊บนึง
เราตัดเอง
เฮ้ย
ขอนิดเดียว
ยก
นิดเดียว
ไม่นิดแล้ว
เอาเท้า